รีวิวกรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ต่างๆของน้องดอเมาส์นะคะ สั่งทำเป็นกรงอะคริลิกใสนะคะ แล้วก็ตรงรูระบายต่างๆนะคะ เป็นรูแบบว่าสำหรับดอเมาส์ก็คือจะขนาดเล็กกว่าแฮมสเตอร์นะคะ ทุกคน มาปางก็เช็ดทำความสะอาดก่อน แล้วก็ใส่รองกรงค่ะรองกรงใช้ยี่ห้อนี้นะกรงที่ซื้อมาจะเป็นกรงเปล่านะคะ แล้วมาปางก็ไปซื้ออุปกรณ์พวกจักรพวกขวดน้ำต่างๆ แยกอีกทีหนึ่งนะคะกรงมะปางซื้อมา พันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็จักรนะคะ สิบเจ็ดเซนติเมตรสามร้อยเก้าสิบ บาท ตัวล็อกกับขวดน้ำหนึ่งร้อยสิบ บาททุกคน แล้วก็ชั้นลอยอะคริลิก สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ บ้านหลบหมีขาว อันนี้คือน่ารักมากๆเลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วน้องก็ชอบมากๆเลยค่ะ น้องมาเข้ากรงใหม่ตอนแรกน้องก็ยังงงๆนะคะ เต้าหู้ก็คือขี้เขินเหมือนเดิม ส่วนทาท่าก็คืออ่ะอยากลองเล่นกรงอ่ะเข้าไปที่หมีขาวแล้วนะทุกคน แล้วทาท่านางดูชอบกรงมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิแบบสำรวจมากขึ้นชั้นลอยชั้นสองไปเลย เต้าหู้นะคะ ก็หลบอยู่ในหมีขาวตามเคยนะคะ ขี้เขินขี้อาย ใครอยากให้มาปังรีวิวอะไรเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ รีวิวอาหารอะไรของน้องก็ได้นะ